กรณีที่ต่างชาติชาติตะวันตกก็ดีที่เข้ามาแทรกแซงยุ่งเกี่ยวจุ้นจ้านเนี่ยนะฮะ เราสังเกตได้ตั้งแต่นักการทูต ทั้ง5ชาตินะครับรวมแถลงกันอ้อมอมแอมแอมเพื่อที่จะทุบกล่องดวงใจกันใช่ไหมครับ
อันนั้นมันเป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่ทูตต่างชาติห้าประเทศ
ครับ
ผิดประเพณีทางการทูตมาแถลงว่าประเทศไทยต้องแก้เศรษฐกิจอย่างนั้นอย่างนี้มันตลกฮะความจริงก็คือคุณต้องการจะโจมตีทางการเมืองของประเทศไทย
อืม ครับ
ซึ่งความจริงมันได้มีการทำต่อเนื่องอันนี้เรียนตรงๆว่าตั้งแต่ทูตนั้นทูตนี้ที่ได้มีการพบปะกับ อะไรนะฮะทนายอานนท์ พูดง่ายๆมีการบ่มเพาะกันมาต่อเนื่องอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ
อันนี้ ทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วแต่บอกได้เลยว่าต่างชาติไม่ประสบผลสำเร็จเพราะ ประเทศไทย มันไม่ใช่มีช่องว่างเหมือนกับทางตะวันออกกลาง
ครับ
นะครับ
ครับจะเจาะ
ครับผมแล้วอีกข้อหนึ่งครับที่ผมเห็นนะฮะสิ่งที่ต้องถ้าผ่านเหตุการณ์วันที่2
ครับ
ธันวาสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก็คืออีก 5-6 เดือนข้างหน้าที่จะมีผลต่อเรื่องสถานการณ์เรื่องม็อบนะครับอีก 5-6 เดือนหน้าคืออะไรก็คือว่าหลังจากคาดว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรรัฐธรรมนูญจะถูกร่างแก้ไขผ่านโหวตวาระ3จากสภา จากนั้นต้องเข้าสู่การประชามติจากประชาชนทั่วประเทศ
ครับ
ประชามติเนี่ยน่าจะเสร็จประมาณ2ไม่เกิน3 เดือน พอเสร็จปั๊บก็จะต้องทำการประชามติซึ่งต้องมีระยะเวลาให้ประชาชนได้ศึกษา การแก้รัฐธรรมนูญของเก่ายังไงของใหม่จะเป็นยังไงประมาณ 2-3 เดือนเพราะฉะนั้นคาดการณ์ได้ว่านับจากนี้ไปอีก 5-6 เดือนข้างหน้าจะมีประชามติ ที่ผมบอกว่าเราสำคัญยังไงถ้าประชามติเห็นชอบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามที่สภาผ่านมา
ครับ
มันก็เป็นอันว่า นักศึกษาชนะ บรรลุเป้าหมายในข้อที่2มีโอกาสที่จะตั้งสสรขึ้นมาร่างให้ได้แล้ว ประชามติ ร่างได้รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยเต็มใบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ผ่านประชามติ
อืม
แสดงว่าประชาชนไม่เห็นด้วยที่จะแก้มาตรา256ไม่เห็นด้วยที่จะตั้งสสรมาแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
ครับ
อันนี้แสดงว่าอะไรแสดงว่าประชาชน ไม่เอากับม็อบครับประชาชนปกป้องสถาบัน
ส่วน อืมอืมอืม
ดังนั้น มันจะพลิกกลับเป็นว่า รัฐสภาต้องมาแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราบางมาตราเท่านั้น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นม็อบจะฟอลงไปเพราะถ้าม็อบจะมาตีนู่นตีนี่อีกมันเป็นประชามติของประชาชนนะครับ
ครับเกม
อันนี้ที่สถานการณ์จะเกิดขึ้น
ถ้าเล่นเกมยาวนะครับถ้าเกิดเป็นเกมที่ยาวเนี่ยความอดทนความมีเหตุผลเนี่ยคิดว่า ทางม็อบทางการชุมนุมของพวก นักคนหนุ่มสาวพวกนี้จะไหวไหมจะอดทนกันไหวไหมจะคุยด้วยเหตุผลไหมครับ
คืออย่างนี้ฮะตะกี้ผมพูดแล้วถ้าเขารุนแรงก็คือจบฮะเขาเป็นฝ่ายแพ้
อืม
ถ้ารุนแรงเขาจะเป็นฝ่ายแพ้
ครับ
แล้วที่สำคัญนี่คือว่า อันนี้ก็ต้องชมนะฮะขอเข้ามาเรื่องในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนิดหนึ่งนะฮะว่า แนวโน้มเนี่ยนะฮะ สภาเนี่ย มันเห็นชอบทั้งฝ่ายค้านทั้งฝ่ายรัฐบาลแล้วก็สวแล้ว
ครับ
ที่จะผ่านการแก้ไขคือแก้256แล้วก็ตั้งสสรโดยการเลือกตั้งขึ้นมาทั่วประเทศเพื่อที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่
ครับ
ถ้าดังนั้นสรุปได้เลยครับว่า น้องๆเหล่านี้มีผลงานสุดยอด
อืม
น้องๆรุ่นใหม่นะฮะเขาจะประสบผลสำเร็จในการได้รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยเต็มใบในเวลาอีกประมาณปีครึ่งครับ
ครับ ครับ
ผ่านการตั้งสสรร่างประชามติอะไรต่างๆทั้งหมดอีกประมาณปีครึ่ง
ครับ ครับ
ประเทศจะได้รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยเต็มใบ นั่นคือเขาชนะในข้อที่หนึ่งส่วนในข้อที่สองเรื่องไล่นายก หลังจากนั้นเมื่อมีการร่างพรบประกาศ ประกอบรัฐธรรมนูญใหม่ ก็คือเลือกพรปเลือกตั้งสสเลือกตั้งสวพรปพรรคการเมืองใหม่เสร็จเมื่อไหร่นายกก็ต้องลาออกครับเพราะคาดว่าในร่างนั้นคงจะเขียนไว้เลยผมเดาว่าในร่างรัฐธรรมนูญใหม่มันจะเขียนไว้ว่าหลังจากรัฐธรรมนูญผ่านและมีการร่างพรปประกอบ
ครับ
รัฐธรรมนูญเสร็จนายกต้องยุบสภาลาออก
ครับ ซึ่งอาจจะใช้เวลาปีครึ่ง
เพราะฉะนั้น สองข้อเนี่ยเป็นชัยชนะของเขาครับต้องยอมรับว่าเป็นฝีมือสุดๆ
ครับซึ่งอาจจะต้องใช้เวลา1 ปีกว่าๆถูกไหมครับ
ปีครึ่งถึง2 ปี
อ๋ออ๋ออ๋อ